แบกเป้ไปเที่ยวโฮจิมินห์ สาม วัน สอง คืน ฉบับคนเดียวก็เที่ยวได้ในงบหลักพันและภาษาอังกฤษไม่แข็งแรง อี พี นี้เราก็จะมาอธิบายการเดินทางอย่างละเอียดเลย เพราะครั้งนี้นะคะก็เป็นครั้งแรกที่เราได้เดินทางไปต่างประเทศคนเดียวค่ะ เผื่อจะเป็นข้อมูลดีๆสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศ บอกเลยว่าทริปนี้นะคะไม่ใช่เรื่องยากเลย แล้วก็สนุกกว่าที่คิดมากๆเลย พร้อมแล้วเรามาออกเดินทางกันเลยค่ะ ซึ่งทริปนี้นะคะเราก็ออกเดินทางด้วยสายการบินเวียดเจ็ตแอร์ชั้นประหยัดค่ะ พอมาถึงนะคะแล้วก็เช็คที่หน้าจอว่าเคาน์เตอร์เช็คอินของเรานะคะ เปิดหรือยัง พอเคาน์เตอร์เช็คอินเปิดแล้วนะคะแล้วก็จะยื่นพาสปอร์ตแล้วก็เอกสารการจองให้กับเจ้าหน้าที่ก็จะได้ boarding pass แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เดินไปที่จุดผู้โดยสารขาออกค่ะ ก่อนที่จะผ่านไปจุดนี้นะคะ เราอยากแนะนำให้ทุกคนดื่มเครื่องดื่มที่ซื้อมาให้หมด เพราะเราไม่สามารถนำเครื่องดื่มและของเหลวที่ซื้อจากด้านนอกนะคะ ขึ้นเครื่องได้ แต่เราสามารถนำขวดเปล่านะคะ ไปเติมน้ำด้านในได้ค่ะ ต่อมานะคะแล้วก็นำ boarding pass ของเรานะคะ ไปสแกนเพื่อผ่านไปยังตมค่ะ ส่วนขั้นตอนด้านในนะคะ เราก็แค่สแกน boarding pass สแกนพาสปอร์ต สแกนลายนิ้วมือ สแกนหน้า และก็สแกนสิ่งของที่นำขึ้นเครื่อง ไม่มีปัญหาก็ผ่านมาได้เลยค่ะ ซึ่งด้านในนะคะก็จะมีduty free และขายของต่างๆ มีธนาคารสำหรับแลกเงินนะคะ แล้วก็มีร้านอาหาร และยังมีจุดให้บริการน้ำดื่มด้วยค่ะ อยู่แถวห้องน้ำเราสามารถนำขวดนะคะมากรอกน้ำดื่มได้ฟรี ประหยัดไปได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่าในสนามบินนะคะถ้าของกินแล้วก็น้ำดื่มราคาแพงมากค่ะ และระหว่างรอนะคะ ในสนามบินก็มีฟรี Wi-Fi แล้วก็ที่ชาร์จแบตให้บริการด้วยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เดินไปที่ gate ที่เราจะขึ้นเครื่องค่ะ เมื่อถึงเวลาขึ้นเครื่องนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะเรียกให้เราต่อแถวเพื่อขึ้นเครื่องค่ะ โดยเราจะต้องแสดงพาสปอร์ตแล้วก็ boarding pass นะคะ ให้กับเจ้าหน้าที่แค่นี้ก็พร้อมขึ้นเครื่องแล้วค่ะ ตอนขึ้นเครื่องนะคะ แล้วก็เช็ค boarding pass ของเรานะคะ ว่าเราอยู่ที่นั่งตรงไหน แค่นี้ก็พร้อมออกเดินทางได้แล้วค่ะทริปนี้นะคะเราก็เดินทางด้วยสายการบินเวียดเจ็ตแอร์ชั้นประหยัดค่ะ พื้นที่กำลังนั่งได้สบายค่ะ มีพื้นที่เหลือระหว่างเขาด้วย ซึ่งการเดินทางระหว่างกรุงเทพไปโฮจิมินห์นะคะ ก็ใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเองค่ะ เรียกว่าเร็วมากๆเลย เมื่อเครื่องบิน landing แล้วนะคะ แล้วก็มาผ่านด่านตมของเวียดนามกันค่ะ หลังจากที่ผ่านตมแล้วนะคะ แล้วก็มาซื้อซิมการ์ดเขาก็มีหลายแบรนด์เลยค่ะ ส่วนมาใช้ในของเวียดเทลค่ะ เน็ตแรงไม่มีปัญหาเลย หลังจากนั้นนะคะ แล้วก็เดินออกมาด้านนอก เพื่อขึ้นรถเมล์สาย หนึ่งห้าสอง จอดอยู่บริเวณร้านเบอร์เกอร์คิงค่ะ ส่วนค่าโดยสารนะคะ ห้าพัน ดอง หรือประมาณ แปด บาทเท่านั้นเองค่ะ โดยเราจะนั่งจากสนามบินนะคะ ไปลงที่ตลาดเบนถันค่ะ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ถึงตลาดเบนถันแล้วค่ะ พอมาถึงตลาดนะคะเราก็มาแลกเงินที่ร้านทอง ซึ่งร้านทองเขานะคะ ก็จะให้ rate ที่ดีกว่าแลกที่ไทยค่ะ หลังจากที่แลกเงินเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาเดินเล่นตลาดกันค่ะ ซึ่งภายในตลาดนะคะ ก็มีของคล้ายๆกับตลาดสำเพ็งบ้านเราเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาหาของกินด้านนอกตลาดกันค่ะ ซึ่งด้านนอกนะคะก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่มาขายค่ะ มีอาหารเวียดนามนะคะ หน้าตาน่ากินแล้วก็อร่อยมากๆด้วยที่สำคัญราคาไม่แพงค่ะ ซึ่งเมนูที่เราสั่งนะคะ เรียกว่าบุญเลียว เราสั่งแบบเผ็ดค่ะ หน้าตาของเขานะคะ ก็จะคล้ายก๋วยเตี๋ยวแต่รสชาตินะคะ เหมือนขนมจีนน้ำยาป่าเลยค่ะ แล้วก็มีผักแก้มให้มาด้วย ให้มาแบบชามใหญ่มากแล้วก็เครื่องแน่นมาก กินชามเดียวอิ่มเลยค่ะ บอกเลยว่าถ้าใครมาโฮจิมินห์นะคะ ต้องกินเมนูนี้ เพราะไม่ว่าจะไปที่ไหนของโฮจิมินห์นะคะ ก็จะมีร้านบุยเวียงร้านรถเข็นแบบนี้นะคะ เต็มไปหมดเลย รสชาตินะคะบอกเลยอร่อยเต็มสิบไม่หักเลยจ้า กินของคาวแล้วแล้วก็มากินของหวานกันค่ะ นี่เลยค่ะหน้าตาคุ้นๆไหมคะ คล้ายๆข้าวเกรียบว่าวบ้านเรามากๆเลย แต่ของเวียดนามนะคะ แป้งของเขาก็จะมีกล้วยหอมด้วยค่ะ ซึ่งราคานะคะก็อยู่ที่ สองหมื่น ดองค่ะ แม่ค้านะคะเขาก็จะปิ้งแป้งแบบนี้จนกว่าจะสุก จากนั้นนะคะก็ได้มาคล้ายๆ หน้าตาข้าวเกรียบว่าวเลยค่ะ ส่วนรสชาติก็โอเคเลยค่ะ มีความกรอบเหมือนข้าวเกรียบว่าวเลย แต่แปลกกว่าตรงที่บ้านเรามีกล้วยด้วยใครมาโฮจิมินห์นะคะ บอกเลยว่าต้องลอง กินอิ่มแล้วแล้วก็ไปหาลุงโฮกันค่ะ มาถึงแล้วแล้วก็ขอแชร์ภาพคู่ด้วยสักหน่อย ถ่ายรูปคู่กับประธานาธิบดีโฮจิมินห์แล้ว เราก็เดินต่อมาอีกนิดนึงก็ถึงเดอะคาเฟ่อพาร์ตเมนต์แล้วค่ะ อพาร์ตเมนต์เก้าชั้นที่เต็มไปด้วยคาเฟ่ร้านอาหาร มีคาเฟ่มากมายจนเลือกไม่ถูกเลยค่ะ และเราก็มาสะดุดตากับร้านนี้ค่ะ ชื่อว่าไซงอนออยคาเฟ่ค่ะ ซึ่งภายในร้านนะคะก็เป็นสไตล์มินิมอล
ด้านในก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้และภายนอกนะคะ ส่วน outdoor ก็จะมองเห็น walking street ด้วยค่ะ
บริเวณด้านนอกนะคะ เราก็จะเห็นวิวเมืองนอกจากบรรยากาศจะดีแล้วนะคะ ยังถ่ายรูปสวยมากๆเช่นกันค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาจะขายทั้งเบเกอรี่แล้วก็เครื่องดื่มค่ะ แต่ที่เราอยากแนะนำมากๆเลยก็คือกาแฟมะพร้าวตัวนี้เลย บอกเลยว่าอร่อยมากๆค่ะ มีความหอมของกาแฟนะคะ กาแฟเขาเข้มข้นมากๆ บวกกับรสชาติของมะพร้าวคือแบบนัวสุดๆเลย รสชาติความอร่อยบวกกับวิวของร้านนะคะ เต็มสิบไม่หักเลยค่ะ ดื่มกาแฟไปดูวิวโฮจิมินห์ไปทำให้รู้สึกหายเหนื่อยจากการเดินทางมากๆเลยค่ะ และอีกร้านหนึ่งที่เราชอบมากๆในเดอะคาเฟ่อพาร์ตเมนต์เลยก็คือนี่เลยค่ะ ร้านมาดามกุยเยนค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะก็เป็นร้านขายอาหารประจำชาติของเวียดนามเลยค่ะ ภายในร้านนะคะก็มีสีเหลืองสดใส และก็เต็มไปด้วย Post-it ที่รีวิวอาหารของร้านค่ะ ซึ่งภายในร้านนะคะ เขาก็จะขายเครื่องดื่ม กาแฟ ขนมหวาน และก็อาหารประจำชาติของเวียดนามค่ะ และเมนูที่เราอยากให้ทุกคนมาลองทานก็คือเมนูนี้เลยค่ะ เป็นเมนูวุ้นเส้นเวียดนาม กับหมูย่างแล้วก็ผักสด ซึ่งตัวน้ำจิ้มของเขานะคะ ก็คล้ายๆกับอาจาดเลยค่ะ มีความเปรี้ยวๆหวานๆ แล้วก็มีพริกให้เติมด้วย ส่วนรสชาติความอร่อยของเขานะคะ เราให้แปดเต็มสิบเลย เพราะว่าเขาให้มาเยอะแล้วก็รสชาติดีถูกปากมากๆเลยค่ะ
ส่วนเมนูเครื่องดื่มนะคะ เราอยากแนะนำนี่เลยโยเกิร์ตส้ม โยเกิร์ตของเขานะคะคือเข้มข้นแล้วก็นัวมากๆ บวกกับแยมส้มที่มีความเปรี้ยวหวานนะคะ ดื่มแล้วสดชื่นมากๆเลยค่ะ
และอีกเมนูที่เราอยากแนะนำแล้วก็ recommend เลยก็คือกาแฟไข่ค่ะ กาแฟไข่ของเวียดนามนะคะเขาเข้มข้นหอมหวานมันและก็นัวสุดๆเลยสำหรับ Egg Coffee หรือกาแฟไข่นะคะ เราให้คะแนน สิบ เต็ม สิบ ไม่หักเลยค่ะ ใครอยากลองทานอาหารพื้นเมืองแล้วก็กาแฟอร่อยๆนะคะ ได้รสชาติของเวียดนามแบบแท้ๆต้องร้านนี้เลยค่ะ กินอิ่มแล้วแล้วก็มาเดินช้อปปิ้งกันค่ะ ซึ่งย่านนี้นะคะ มีห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆนะคะ ตั้งอยู่ติดกันเลย ไม่ว่าจะเป็นวินคอมหรือว่า เอ บี ซี มานะคะ ที่สาย sneaker ห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะที่นี่นะคะลดราคาแบบเยอะมากๆเลย ซึ่งใน เอ บี ซี มานะคะเขาก็มีรองเท้า sneaker นะคะ หลายยี่ห้อเลยค่ะ แล้วก็มีหลายรุ่นด้วยสำหรับ New Balance สามห้าศูนย์ นะคะ ที่นี่ไม่มีสี เอส จี ค่ะ มีแต่สีเขียวแล้วก็สีน้ำตาล หลังจากที่เราช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กลับมาที่โรงแรมของเราเพื่อเช็คอินค่ะ โรงแรมที่เราพักนะคะ มีชื่อว่า Minder Saigon Hostel ค่ะ เป็นโรงแรมสไตล์มินิมอล เป็นโฮสเทลนะคะ ที่มีทั้งพักรวมแล้วก็พักเดี่ยว เราเลือกเป็นห้องพักรวมค่ะ บรรยากาศภายในนะคะ ก็มีความมินิมอลสุดๆเลยค่ะสำหรับค่าที่พักนะคะ ก็หนึ่งแบงค์ม่วงค่ะ เห็นว่าพักรวมแบบนี้นะคะ แต่มีความเป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะ เพราะทุกคนนะคะเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน พอเปิดร้านออกมานะคะ ก็เจอกับที่นอนเลย ซึ่งที่นอนนะคะ บอกเลยว่านุ่มเด้งแล้วก็ดูดวิญญาณมากๆเลยนอนแล้วไม่อยากลุกเลยค่ะ ซึ่งเขานะคะก็จะมีคีย์การ์ดให้เรา แล้วก็มีล็อกเกอร์ส่วนตัวให้ด้วยค่ะ ใส่ของได้แบบจุกๆเลยสำหรับห้องน้ำนะคะ ก็สะอาดมากๆเช่นกันค่ะ แล้วก็มีพื้นที่ใช้งานให้เยอะมากๆ มีหลายห้องไม่ต้องแย่งกันเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีพื้นที่ส่วนกลางนะคะ เป็น community ให้เราได้ใช้งานด้วยค่ะ บรรยากาศภายในนะคะ อบอุ่นเหมือนอยู่บ้านเลย แล้วก็ host นะคะ แต่ละคนก็น่ารักมากๆเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังมีชากาแฟให้ดื่มฟรี แล้วก็มีพื้นที่นะคะ ให้สำหรับทำอาหารเล็กๆน้อยๆได้ด้วยค่ะ เหนื่อยทั้งวันนะคะ แล้วก็ขอมาพักผ่อนที่เตียงนุ่มๆกับห้องเล็กๆของเรากันค่ะ ซึ่งในส่วนเตียงของเรานะคะ ก็จะมีสองชั้น เราอยู่ชั้นล่างค่ะ และในแต่ละห้องนะคะ ก็จะมีไฟ แล้วก็มีปลั๊กนะคะ เต้าเสียบใช้เหมือนที่ไทยเลย ส่วนตัวของเรานะคะ คิดว่าขนาดกำลังดีเลย ไม่อึดอัด แล้วก็พื้นที่ใช้สอยนะคะ เต็มที่เลย แล้วก็ที่นอนก็นอนสบายมากๆเลยค่ะ ส่วน อี พี หน้าเราจะพาทุกคนไปตะลุยกินตลาดกลางคืนกันค่ะ